สวัสดีค่ะ พี่ขึ้นพามาเที่ยววัดไทยที่ Malaysia นะคะ วัดพระธาตุป่าเลไลบาลิง Malaysia ค่ะ ไม่มีเทศกาลอะไรนะคะ คือจุดจีนมาเที่ยวค่ะ จุดจีนพาลูกๆมาเที่ยวนะคะ อาลอสตามาที่นี่ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ
แล้ว
ฮัลโหล มาจากไหนเนี่ย
มาจากอลาสตาค่ะ มาชมวัด ที่ไหนเอ่ย
วัดพระธาตุป่าเลไล
พระธาตุป่าเรไล
บาลิง Malaysia
บาริงนะคะ Malaysia เชิญชมได้เลยค่ะ
ทำไมหัวบ้าย
ตอนเที่ยวหรือเปล่า ยายฮัสซันติงอ่ะ
อ้วน สวย จะสวย
วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนค่ะฟ้าครึ้มๆนะคะ
เฮ้ยแมวพี่
ได้เดินชมสบายค่ะ วัดสวยงามนะคะ วัดเก่าแก่แต่ว่าสวยงามค่ะ มากับลูกสาวลูกสะใภ้ลูกชายนะคะ ลูกสะใภ้เวียดนามใส่ชุดไทยค่ะ ฟ้าครึ้มๆถ่ายภาพสวยงามค่ะ มาตอนบ่ายนะคะ ไม่มีคนค่ะ ชาวบ้านแถวนี้อาจจะออกมาตอนเช้าค่ะ ข้างหลังมีคลองค่ะ เขาจัด สงกรานต์หรือว่าลอยกระทงที่นี่นะคะ ต้นขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็ก นี่ค่ะ น้ำไหลน้ำใสนะคะ อยู่ติดกับภูเขานะคะ ก็เลยมีน้ำสะอาดที่สวยงามแบบนี้ค่ะ วิวสวยนะคะ เสียงนกด้วยค่ะ อันนี้ดูสะใภ้เวียดนามนะคะ แต่งชุดไทยค่ะ จุดจีนไม่เข้าเมืองนะคะ มาเที่ยวข้างเหนือนะคะ พาลูกไปเที่ยวชมวัดไทยค่ะ ลูกชายลูกสะใภ้นะคะ วัดสะอาดนะคะ มองแล้วก็สบายตา สบายใจนะคะ ข้างนอกเป็นภูเขานะคะ อยู่ติดภูเขาค่ะ นี่บริเวณวัดนะคะ บาลิงเป็นเมืองเล็กๆค่ะ หนังตะลุงนะคะ ดูสีค่ะ ฝั่งนู้นเป็นโบสถ์นะคะ กุฏิเล็กๆค่ะ ทาสีได้สวยงามค่ะ มีเจดีย์อยู่ตรงกลางนะคะ เกลี้ยงสะอาดเลยค่ะ มาครอบครัวนะคะ ก็สะอาดร่มรื่นนะคะ สีสดสวยนะคะ หอระฆังค่ะ ศาลพระพรหมหรือเปล่าคะ อาจจะใช่เนาะ ภายในโบสถ์นะคะ มากราบพระก่อนค่ะ มากราบพระพุทธรูปก่อนนะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ แล้วค่ะ ฝั่งนู้นเป็นภูเขานะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นศาลาค่ะ ให้ดูบริเวณวัดนะคะ กุฏิเล็กๆนะคะ อันนี้เก่าหลังนี้เก่าที่สุดนะคะ ฝั่งนี้คือบริเวณคลองน้ำตกนะคะ ฮัลโหล
你看，你看，
跟爷爷，
你看女王那边。
笑笑笑，看大家子，ดูลูกสะใภ้ดู ถ่ายรูปกัน มีลูกสาวหลาน นั่งชมน้ำตกนะคะ ไหลมาจากน้ำตกค่ะ เห็นไหม
那个推了，
那谁呢？有。
嗯，要。
ฮั ฝั่งนี้ก็เรือนครัวนะคะ เรือนครัวคือโรงทานค่ะ คือเรามาตอนเย็นเนาะอาจจะไม่มีคนมาแล้วค่ะ ชาวบ้านออกมาตอนเช้าแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณ thank you terima kasih กำเสียนะคะ